ข่าวฟ้าวันใหม่สุดสัปดาห์ช่วงสุดท้ายครับพี่ปู
ครับเรื่องของข้าวและชาวนายังคงมีมาตรการออกมาช่วยเหลือเพื่อหวังผลความมั่นคงยั่งยืนในระยะยาว
ครับ อืม
ควบคู่กับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่หมักหมมสะสมมายาวนาน
ครับ
มีมาตรการใหม่ๆอะไรออกมาที่น่าสนใจบ้างครับ
ครับอย่างที่เราเรียนนะครับว่าข่าวสุดสัปดาห์เราเนี่ยจะ เกาะติดแล้วก็เจาะลึกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยว่ามันมีอะไรสำคัญสำคัญนะครับมาตรการล่าสุดที่ออกมาก็คือมาตรการที่จะไปช่วยพยุงราคาข้าวนาปี
ครับ ครับ
ที่ออกมาช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ยนะครับ
ซึ่งจะออกมาพร้อมๆกันเพราะว่าทุกแปลงก็จะเก็บเกี่ยวในระยะเวลาใกล้เคียงกันมันจะทำให้เกิดผลผลิตประเดประดังเข้ามาสู่ตลาด
อ่า ครับข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวออกทางภาคเหนือพี่น้องทางอีสานนะครับ
ครับ ครับ
ก่อนจะเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยเราดูเข้าใจประมวลภาพรวมนิดนึง
ฮะ
มาตรการที่เขาจะออกมาช่วยข้าวเนี่ยเขาคิดยังไงนะครับอ้าวลองดูแผนภูมิภาพนี้นะครับเอาคราวนี้เป็นเรื่องการพยุงราคาข้าวโดยตรงเลย
ครับ อืม
ไอ้เรื่องจ่ายเงินไร่ละพันเนี่ยอันนั้นน่ะกระตุ้นเศรษฐกิจ
กระตุ้นเศรษฐกิจ
แจกเงิน
แยกแยกออกไปคนละเรื่องแต่เรื่องจริงอยู่นี่แล้วครับนี่คือมาตรการในการพยุงราคาข้าวและช่วยเหลือชาวนา
อ่า อ่า ครับ ดูภาพรวมนะครับว่าข้าวที่ออกมาในแต่ละปีที่เขาวางแผนไว้เนี่ยมันมีอะไรบ้างอ่าแล้วในแต่ละปีเนี่ยเขาจะแบ่งแยกอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูหน่อย อ่าทันไหมฮะอ่ะเดี๋ยวอธิบายจากตรงนี้เลยกันที่มันเป็นภาพสีนะ
ฟังไปคร่าวๆก่อนครับ
มันเป็นภาพสี ข้าวในแต่ละปีการผลิตนะครับปีนี้ ห้าเจ็ด ห้าแปด มันจะออกมา ยี่สิบเจ็ด ล้านตัน
คือข้าวเนี่ยมันจะเหลื่อมกันเก็บเกี่ยวปลายปีมันจึงปีเป็นปีนี้ทับปีหน้าฮะ
ครับ อ่ายี่สิบเจ็ด ล้านตัน
ครับ
ทีนี้ออกมาเนี่ยมันเป็นข้าวคุณภาพสูงที่ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอ่ะเขาขายได้ราคาดีอยู่แล้วเนี่ย
อ่า แน่นอน
ห้าล้านตัน
โอ้จากยี่สิบเจ็ดเหรอ
อ่าอันนี้คือข้าวแบบพิเศษไงพี่ปู
ครับ
อ่าอันนี้ตัดทิ้งไปเลยเขารวยกันอยู่แล้วชาวนาเนี่ย
คือไอ้กลุ่มห้าล้านตันเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่ปลูกเพื่อจะเอาราคาแพงอยู่แล้ว
ครับไม่ต้องไปช่วยเขา
ค่อนข้างจะมีตลาดแน่นอนแล้วก็รอดแน่นอน
อ่าที่เหลือ
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบสอง ล้านตัน
ตัน
คือสิ่งที่รัฐบาลต้องเข้ามาวางแผนจัดการหามาตรการพยุง
ครับ
ใน ยี่สิบสอง ล้านตันเนี่ยนะครับแบ่งแยกออกเป็นข้าวอะไรบ้าง
อืม
ข้าวธรรมดาข้าวคุณภาพต่ำก็คือข้าวบรรดาข้าวเจ้าข้าวอะไรที่เป็นนาปลังอะไรพวกนี้
ครับ ปลูกขายเอาน้ำหนักไง
เมล็ดสั้น
อ่า
อ่าเนี่ยเจ็ดล้านตัน
เป็นข้าวเบาครับ
เป็นข้าวหอมมะลิกับข้าวเหนียวเนี่ยสิบห้าล้านตัน
ครับ
ส่วนนี้ก็จะต้องเข้ามาช่วยส่วนนี้ก็จะต้องเข้ามาช่วยนะครับนี่คือส่วนที่เขาจะต้องเข้ามาช่วย
ครับ ครับ
แล้วมาตรการล่าสุดที่ออกมาก็คือการเข้ามาพยุงราคาข้าวนาปี
ไอ้ไอ้สองกลุ่มนี้นะ
คือไอ้กลุ่มนี้ไอ้กลุ่มนี้ก่อนข้าวนาปี
ข้าวหอมมะลิอ่า
หอมมะลิกับข้าวเหนียว
ครับ
อ่าแล้วก็ช่วงปลายปีเนี่ยนะครับ
อืม
ตามข่าวตามการประเมินของเขาเนี่ยมันจะออกมาประมาณห้าล้านตันถึงเจ็ดล้านตันประมาณนี้นะครับอันนี้มันทั้งปีไงมันมันตลอดไงแต่ว่า
ครับ ครับ อืม อืม
มาตรการที่เขาจะออกมาเนี่ยเขาจะออกมา
อ่ะภาพมาละ
ออกมา ออกมาพยุงราคามาตรการนี้นะครับก็คือมาตรการที่มีการอนุมัติเห็นชอบกันในการประชุมนบขคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาที่ผ่านมาก็คือโครงการสินเชื่อชะลอการขาย
ครับ
ข้าวนาปีปี ห้าเจ็ดทับห้าแปด นี่นะครับอันนี้เนี่ยคือการจำนำข้าวอันนี้พูดกันให้ชัดๆสินเชื่อชะลอการขายมันคือการจำนำข้าวจริงๆมันต่างจากโครงการจำนำข้าวสมัยยิ่งลักษณ์ยังไงต่างมากครับอันที่หนึ่งนะครับไอ้โครงการสินเชื่อชะลอการขายเนี่ยเดิมเขาอนุมัติว่าจะให้ชาวนาเนี่ยมาขอกู้เงิน
ครับ ครับ
โดยใช้ข้าวเนี่ยเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันจะให้เงินกู้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาตลาด
ไม่เกิน ครับ ครับ
แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยอนุมัติเพิ่มให้ขยับเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาด
โอ้ให้เยอะนะฮะ
อ่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
สมมติว่า
ของราคาตลาด
ตลาดหนึ่งซื้อขายกันอยู่ร้อยหนึ่งก็มาเอาไปเก้าสิบ
ใช่ครับ
อีกสิบนั้นเป็นหลักประกันสำหรับธกส
อ่าแล้วที่สำคัญก็คือว่ามาตรการนี้นะครับให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาดเทียบกับสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์
ครับ
อันนั้นน่ะมันไม่ใช่จำนำ
อ่ามันซื้อ
มันเป็นรับซื้อเพราะมันประกาศให้ที่อันนี้ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิเนี่ยสมัยยิ่งลักษณ์คือประกาศไว้
ครับ
สองหมื่น
ครับ
สองหมื่น เนี่ยราคาในตลาดเนี่ยมันต่ำกว่านั้นเยอะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีชาวนาคนไหนไปไถ่ถอนคือขายข้าวให้รัฐบาลพูดง่ายๆสมัยนั้น
ครับ ใช่
อันนี้ข้อแตกต่าง
ครับ
สมัยยิ่งลักษณ์คือการรับซื้อพูดกันชัดๆอ่าแต่สมัยนี้คือการให้สินเชื่อชะลอการขายคือจำนำเออคือประเมินประเมินราคาให้
แต่โกหกว่าจำนำ แต่พอแต่ถ้าจะเรียกว่าจำนำนึกคนจะจำผิด
ใช่ครับ
อ่า
อ่าเพราะมันทำมันทำแย่เอาไว้พูดง่ายๆ
โดยวัตถุประสงค์ก็คือว่าให้เกษตรกรชาวนานั้นมีทางเลือกว่าจะขายข้าวเลยหลังการเก็บเกี่ยว หรือจะรอดูราคาสักระยะหนึ่ง
ครับ
ใครจะขายเลยก็ขายครับ เอาราคาตลาดตอนนั้น
เออ
ใครคิดว่าฉันอยากจะรอ แต่ปกติรอไม่ได้เพราะเจ้าหนี้มันรอทวงอยู่
ครับ
นะไม่มีกำลังต่อรองเลย ตอนนี้เขาเปิดโอกาสให้แล้วว่าเอาข้าวมาเข้าสู่โครงการนี้ เอาเงินไป
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาตลาด แล้วพอจังหวะไหนเห็นว่าราคาดีเราอยากขายก็ขายแล้วก็เอาเงินมาคืนเขา
ครับ ครับอย่างข้าวหอมมะลิเนี่ยเขาให้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าข้าวเปลือกนะครับหอมมะลิราคาเป้าหมายเนี่ยทางรัฐบาลตั้งไว้ที่
ครับ
หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับบอกอยากจะดันราคาตลาดให้มันไม่ต่ำกว่า
อืม
หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
ครับ
ทีนี้ถ้าเอาเข้า
อันนี้คือเป้าหมายนะฮะ
ราคาเป้าหมายแต่ราคาในตลาดตอนนี้มันอยู่ประมาณ
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โอ้ดันอีกพันหนึ่งอ่า
อันนี้หอมมะลิ ที่อุดรนะฮะราคาที่อุดรส่วนข้าวหอมมะลิที่ฉะเชิงเทราก็
ครับ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทอย่างนี้เป็นต้นแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเข้าโครงการนี้หมายความว่าไงชาวนาสามารถขอกู้เงินได้
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาด
ครับ
เขาคำนวณมาแล้วสำหรับข้าวหอมมะลินะครับข้าวเปลือกเนี่ยก็จะได้สินเชื่อที่ หนึ่งหมื่นสี่ สี่พันสี่ร้อย บาท
ต่อตัน
ต่อตัน
ครับ
อันนี้เงินสมมุติว่าเอาข้าวไป เข้าโครงการสินเชื่อชะลอการขาย
จำนำ <laughs> ครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นข้าวเปลือกเหนียวนะครับ คิดมาแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน
อืมครับ
อ่าอันนี้ข้าวเปลือกเหนียวนะครับเป้าหมายเนี่ย
ครับ
สองล้านตันจะจะพยุงไว้ไม่ให้ทะลักออกมาเนี่ย
ครับ
คาดว่าชาวนาเนี่ยจะมาขอสินเชื่อชะลอการขายเนี่ยประมาณสองล้านตัน
ที่ต้องพยุงไว้ไม่ให้ทะลักออกมาก็เพื่อไม่ให้ราคามันตกมากเกินไปเพราะผลผลิตมันล้นตลาด
นี่ ใช่ครับ
นี่คือการจัดการเท่าที่ทำได้นะครับ
ครับ แล้วที่มันชัดเจนก็คือว่าพอให้ราคาต่ำกว่าราคาตลาดมันหมายความว่าเออชาวนาเอาเงินมาแล้วใช่ไหมฮะสินเชื่อใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วในอนาคตถ้าราคามันดันขึ้นไปสู่ราคาเป้าหมายที่รัฐบาลวางไว้จริงๆเนี่ย
เขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเอาข้าวตัวเองไปขายได้ราคาที่แพงกว่า
ถูกต้อง
แต่ถ้ามันถูกกว่าเนี่ยก็ยกให้ไปนะถ้าถึงเวลาเออก็เหมือนเราก็ได้ราคาดีกว่าตลาดอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมฮะ
ก็ปล่อยไปเหมือนจำนำจริงๆไง เออ คือถ้าวันดีคืนดีเนี่ยราคามันสูงขึ้นเกินกว่าตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทที่เราได้สินเชื่อมาเนี่ย
ครับ ครับ
เกิดราคามันพุ่งขึ้นไป หนึ่งหมื่นหกพัน บาท หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
อืม
บาท
ครับ
เรื่องอะไรจะปล่อยข้าวทิ้งอ่ะก็ไถ่ถอนก็เอาข้าวนั้นไปขายแล้วได้เงินมาตันละ
ใช่ อืม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขายในท้องตลาดนะครับแล้วก็เอาเงินมาใช้หนี้ธกส
ครับ อ่า แล้ววิธีการก็คือว่าไม่ต้องเอาข้าวมาเทรวมกันในโกดังหรือไซโลให้มันเน่ามันเสื่อมคุณภาพด้วยแต่เก็บไว้ที่เกษตรกรถูกไหมฮะ
อ่า ใช่ครับ
ครับ
อันนี้คือวิธีที่มันต่างนะครับหนึ่งข้าวเนี่ยรัฐบาลไม่ต้องไปถือไว้ในของโกดังรัฐบาล
ไม่ต้องเอามาอุ้มและมีภาระเรื่องโกดังแล้วก็มา
ค่าเช่าโกดัง
แล้วก็ภาษาหยาบๆก็คือมาหาแดกกันที่ราคาโกดัง
เออค่าเช่าโกดังค่าสีค่าดอกเบี้ย
ครับ ค่าผู้ชำนาญการค่า surveyor
ค่าผู้ชำนาญการของเสี่ยเปียง
อืม
<laughs> การขายข้าวการระบายข้าวคือไม่ต้องกอดข้าวเอาไว้แล้วก็ไม่ต้องโกงกันเอออันนี้สำคัญที่ต่างนะครับอันที่สองนะครับนอกจากนี้มีโบนัสเพิ่มเติมโดยนบขอันนี้ถ้าจะถูกด่าก็จะถูกด่าเรื่องนี้แหละนะพูดกันตรงๆนบขเนี่ยได้อนุมัติให้จ่ายค่าเช่าแล้วก็ค่าเก็บรักษาข้าวให้กับชาวนาด้วย
<laughs> ครับ ใช่ <laughs> อืม
ตันละ หนึ่งพัน บาท
อันนี้ควรด่าแล้ว
โดยมีเงื่อนไขให้เก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางไม่น้อยกว่าสามสิบวัน
อ่า
อันนี้ก็คือเขาพยายามเพิ่มแรงจูงใจให้ชาวนามาเข้าโครงการนี้
ครับ
คือเขากลัวว่าถ้าให้ราคาต่ำกว่าราคาตลาดแม้ว่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาดก็ตาม
อืม
ชาวนาเนี่ยบางส่วนคุ้นชินกับการได้ราคาสูงกว่าตลาด
ครับ
เรื่องอะไรจะมาขายขายเอาเข้าขายไปเลยดีกว่า
ครับ
มันก็จะทะลักออกมาอันนี้เขาเพิ่มแรงจูงใจด้วยการอย่ากันนั้นเลยถ้าเข้าโครงการนี่นะจะแถมเป็นค่าเช่าและค่าเก็บรักษาข้าวเปลือก
คือการเก็บรักษาเนี่ยเอาไป
เออเก็บไว้ที่ชาวนานั่นแหละแต่ชาวนาเก็บไว้ให้ก็คือเอาจ่ายเงินค่าเก็บรักษาให้ชาวนาไปด้วยตันละหนึ่งพัน
อ่า อ่า ก็คือ
บาท
แทนที่รัฐบาลจะมาเช่าโกดังเองก็คือเช่ายุ้งฉางชาวนาเอาตังไปนะครับ
ถูกต้อง คือแทนที่เงินส่วนนี้ถ้าเป็นโครงการจำนำข้าวของยิ่งลักษณ์ต้องไปจ่ายให้กับโรงสีต้องไปจ่ายให้กับไซโล
ครับ ครับ
อย่ากันนั้นเลยจ่ายให้ชาวนามันไปเลยดีกว่า
และตอนนั้นก็มีข่าวชัดเจนว่าแหมพวกเดียวกันเครือข่ายเดียวกันเนี่ยทำไซโลและรับข้าวจากรัฐบาลมารวยกันเป็นแถวแถวเลย
อืม ครับ เออ อันนี้ก็เป็นผลดีกับพี่น้องชาวนาเพราะว่าชาวนาแทนที่จะไปจ่ายรัฐบาลแทนที่จะไปจ่ายเงินค่าเช่าโกดังให้กับนายทุนมาจ่ายให้ชาวนาดีกว่า
ใช่ ครับ ครับ
อันนี้หนึ่งพัน
ถ้าผมจะ
บาทต่อตัน
คุณสันติสุขถ้าผมจะเป็นคนขี้โกงหน่อยนะ
ทำไงฮะ
ผมเก็บข้าวในยุ้งฉางผมเนี่ยเป็นข้าวดีเลยนะแล้วเข้าโครงการนี้แล้วเออตลาดราคาดี
อืม ครับ อืม
ผมแอบเอาไปขายก่อน
ฮะ
แล้วผมเอาข้าวที่คุณภาพเลวนั้นกลับเข้ามาในยุ้งฉางผมได้ไหม
เพราะมันในยุ้งฉางเราเอง
อ่าได้ไหม
อ่า ได้แต่มันผิด
แล้วถึงเวลาเนี่ยผมก็ถึงเวลาผมก็เอ๊ะราคามันไม่ดีขึ้นเนี่ยก็เอาเอาข้าวเนี่ยยกให้ธกสไป
ครับ เออ คือสมัยก่อนโน้นไงมันถึงได้มีการแบบว่ามีการเอาอะไรนะกุญแจคล้องยุ้งฉางอ่ะสมัยก่อนโน้นอ่ะจำนำจริงๆสมัยโน้นอ่ะแต่ถ้าชาวนาไปทำอย่างนั้นเนี่ยนะครับก็โปรดทราบว่า
อ่า ครับอ่า ครับ
ถ้าท่านไปทำอย่างนั้นแล้วถูกจับได้เนี่ยนะครับท่านก็จะมีปัญหาต่อไปด้วย
<laughs> ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดในอนาคตน่ะถ้าเกิดท่านกาจะกินสองต่อก็เถอะ
อ่า
มันเหมือนกับเราไปจำนำของไว้ที่โรงจำนำแต่กรณีของจำนำของไว้โรงจำนำเนี่ย
ครับ แต่อันนี้จำนำเขาฝากของไว้กับบ้านเราไง
เขาฝากของไว้กับบ้านเรา
เออ
เราบอกว่าเราจำนำทีวีใช่ไหม
อ่า
แต่ทีวีเนี่ยอยู่กับเราไม่ต้องไปฝากไว้กับโรงจำนำ
ครับ ครับ
เราก็เปิดดูได้ปกติแต่ได้เงินมาใช้ด้วย
ใช่ แล้วตอนแล้วเราก็โอ๊ยราคาดีเอาทีวีไปขายแล้วก็ซื้อทีวีรุ่นเดียวกันแต่คุณภาพมันห่วยกว่าไอ้ข้างในมันเก่ากว่าเอามาตั้งไว้แล้วเดี๋ยวให้ธกสมายึดอันนี้ไป
เออ ครับ แล้วถ้าราคามันตกในอนาคตทำไงอะ
เออ
ถ้าราคาตกในอนาคตหนึ่ง ข้าวธกสเขาจะเอาเอาข้าวเราไปขายข้าวไม่อยู่แล้ว
ครับ อ่า
โกงอะสิอย่างนี้ติดคุกอีก
ข้าวอยู่ผมแต่ผมไปซื้อข้าวที่ถูกกว่าผมมาใส่ยุ้งไว้ให้ไง
ข้าวที่ถูกกว่าเอามาสวมไว้
เออข้าว คุณภาพที่มันแย่กว่ามันถูกกว่าพันธุ์ที่ต่างกันนะ
แต่ก็ผิดอ่ะ
ก็เปลี่ยนนะ
<laughs> อย่าไปทำเขาคงมีมาตรการตรวจสอบอยู่
<laughs> ที่ถามก็คือว่าคุณมีมาตรการตรวจสอบไหมล่ะอ่า
เออ เพราะฉะนั้น จะได้โบนัสเพิ่มมาอีกตันละ หนึ่งพัน บาทเป็นค่าเช่าและค่าเก็บรักษาโกดังเพราะฉะนั้นราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับก็จะได้เป็นตันละ
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทรวมค่าเช่าแล้ว
ครับ
ส่วนข้าวเหนียวก็จะได้ตันละ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท
อืม
โครงการนี้ดำเนินการตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายน นี้เป็นต้นไปจนถึง
ครับ
ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ห้าแปด นะครับ
ก็เป็นช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยวนั่นละ
อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องสินเชื่อชะลอการขาย
ครับ
จุดโหว่จุดบกพร่องก็อยู่ที่พี่ปูชี้ไปแล้ว
อืม
แต่การโกงกรณีนี้ก็คือชาวนาโกงพูดง่ายๆ
ชาวนาโกงไง
แต่ถ้าเป็นจำนำข้าวแบบยิ่งลักษณ์เนี่ยคนโกงคือโรงสี
ครับ โรงสี
คนได้ประโยชน์คือนายทุน
โกดังก็โกง
พูดอย่างนี้ไม่ได้บอกว่าพี่น้องชาวนาโกงไปเลยไม่ใช่นะครับ
surveyor ก็กินฟรี
เออไม่ใช่พี่น้องอย่าไปโกงอ่า
อ่า คือถ้าเราหวังว่าเราจะแก้ปัญหาร่วมกันแล้วเราจะลืมตาอ้าปากได้เราจะมีการพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนถาวรเนี่ยหยุดการโกงทุกชนิดแม้กระทั่งที่ตัวเราเองเพราะนี่คือความพยายามที่จะโละหนี้เก่าตั้งหลักชีวิตใหม่ให้แก่ชาวนา
อ่า ครับ อ่า ครับ
ถ้าชาวนามาโกงซะเองแล้วปัญหามันจะวนเวียนไม่รู้จบนะฮะ
อืม ครับอย่าไปโกงเลยครับเพราะว่าอันนี้คือสินเชื่อ ชะลอการขายมีอีกอันนึงที่เขาอนุมัติอันนี้แถมมา
ครับ ครับ
เป็นสินเชื่อสำหรับการเก็บเกี่ยว คือในช่วงกำลังจะเก็บเกี่ยวเนี่ยชาวนาอาจจะขาดสภาพคล่อง
ครับ
โอเคไม่มีปัญหาธกสจัดให้ จะให้สินเชื่อนะครับเก็บเกี่ยวไร่ละ สองพัน บาท
อืม
เป้าหมายอยู่ที่ หกจุดเจ็ด ล้านไร่
ครับ
ระยะเวลาสองเดือนปลอดดอกเบี้ยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไร่ละ
อืม
สองพัน บาทสินเชื่อนี้ก็คืออะไรเอาไปจ่ายเป็นค่าเกี่ยวถ้าใช้คนเอาไปจ่ายค่ารถเกี่ยวพวกนี้
ครับ ครับ
ตรงนี้จะช่วยไปเติมสภาพคล่องให้ชาวนานะครับ
มันมีอีกอันหนึ่งคุณเอาไปจ่ายเจ้าหนี้
อืม เออ
เจ้าหนี้บางคนเลวมากนะคุณไม่ต้องเกี่ยวละผมยึดเลยข้าวในนานี้
เป็นของผม
เดี๋ยวผมเกี่ยวเอง
เออ
เพราะนั้นเอาเงินไปจ่ายมัน
เออ
แล้วข้าวยังเป็นของเราอยู่
ครับ
อ่า
ก็ระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยเนี่ยสองเดือน
ครับ
อันนี้ก็จะเริ่มต้นดำเนินการนะครับอันนี้อีกอันหนึ่งที่เป็นโบนัสแถมมา
ก็ไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าว่าในสองเดือนเนี่ยเรามีสินเชื่อตัวนี้แล้วนะครับและหลังจากนั้นจะทำยังไงเนี่ยมันก็ต่อลมหายใจไปได้อีกช่วงหนึ่ง
อ่า ครับ ครับ เพราะฉะนั้นมาตรการที่ออกมานี่ย้ำอีกทีหนึ่งมันอยู่เป็นส่วนหนึ่งของข้าวก้อนนี้เท่านั้นเอง
ครับ ครับ
เป็นส่วนหนึ่งของข้าวก้อนนี้เท่านั้นเองนะครับ
แปดล้านตัน
อ่าคือ
บวกกับอีกเจ็ดล้านตันที่เป็นข้าวเหนียว
เฉพาะข้าวที่ออกมาเนี่ยเขากะว่าคงจะมีมาเข้าโครงการสักสองล้านตัน
อ่า
ไอ้ข้าวที่ออกมาเฉพาะช่วงสามเดือนเนี่ยเขาบอกว่ามันจะออกมาประมาณ ห้าถึงหก ล้านตัน
ตามฤดูกาล
อ่าส่วนอันนี้มันมันทั้งปีนะครับ
อันนี้ภาพรวมทั้งปี
อ่าส่วนอีกก้อนหนึ่งที่ยังที่ยังต้องเข้าไปดูแลก็คือนี่ฮะข้าวนาปรังข้าวนาปรีทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ข้าวคุณภาพต่ำ ครับ
อันนี้เขาก็จะมีอีกมาตรการหนึ่งก็คือให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยปล่อยกู้โรงสีเพื่อไปซื้อข้าวดูดออกมาจากระบบอ่ารวมไปถึงมาตรการในการไปหาตลาดใหม่ๆไปเอาตลาดในโลกไปเอาตลาดคืนมาให้ผู้ส่งออกไปตีตลาด
อืม ครับ ก็ ก็คือไปกระตุ้นเอกชนไปช่วยเอกชนเป็นแรงจูงใจให้เอกชนเนี่ยลุยตลาดให้ละ
อ่า ถูกต้อง
อืม
นะครับอันนี้คือภาพรวมนะครับของมาตรการในการช่วยชาวนาแล้วเติมไหนๆพูดแล้วเอาให้ครบธกสเนี่ยสรุปนะครับมีหกมาตรการที่เขาออกมาช่วยชาวนาแล้วหนึ่ง
ครับ
คือมาตรการลดต้นทุนการผลิตข้าวเปลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ยค่าสารเคมีเมล็ดพันธุ์ลดเก็บเกี่ยวค่าเช่า สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อไร่อันนี้ทำไปแล้ว
ครับ
สอง ลดดอกเบี้ยเงินกู้แก่เกษตรกรนะครับรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ระยะเวลาหกเดือนอันนี้ทำไปแล้วโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีอันนี้เพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นะครับมาตรการที่สามมาตรการที่สี่สินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มในข้าวโดยสถาบันเกษตรกรไปรวบรวมซื้อข้าวเปลือกมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า
ครับ มาใส่ถุงขายปะยี่ห้อตัวเองเป็นวิสาหกิจชุมชน
วงเงินสินเชื่อ สองหมื่น ล้านให้สินเชื่ออันนี้เป็นอีกโครงการหนึ่งที่ธกสอนุมัติแล้วนะครับ
ครับ อ่า ครับ
นอกจากนี้ก็มีโครงการประกันภัยนาข้าวข้าวนาปีประกันภัยนะครับแล้วก็มาตรการแจกเงินชาวนาไร่ละพัน
อันนั้นก็ทำไปแล้วเป็น
แล้วก็สุดท้ายที่แถมมาก็คือไอ้เรื่องการให้สินเชื่อการเก็บเกี่ยวนะไร่ละ
ครับ
สองพัน เนี่ยนะครับอันนี้คือสรุปรวมอ่าจะเห็นภาพชัดเลยว่าเยอะเลยมาตรการที่เขาออกมาช่วยพี่น้องชาวนานะครับ
ครับ ครับแล้วก็เป็นการมองปัญหารอบด้านและเข้าไปอุดช่องโหว่รอบด้านนะครับส่วนเรื่องการตรวจคุณภาพข้าวคงเหลือในโกดังของรัฐบาลหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลพูดเมื่อวานนี้ว่าจริงๆรายงานผลไปยังนายกแล้วล่ะแต่นายกเนี่ยรอนักวิชาการที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตรวจอีกหนึ่งเรื่องเท่านั้นเอง
อืม อืม ครับ
คือตรวจ ดี เอ็น เอ ของข้าวเพราะว่ามีการเอาข้าว เขมรข้าวต่างประเทศมาสวมรอยจะตรวจและจะได้เอาผิดด้วยนะฮะ
มาสวม อืม ครับอ่าเรื่องข้าวนะ
เพราะฉะนั้นพอพอผล ดี เอ็น เอ ออกมาเนี่ยจึงจะแถลงภาพรวมอีกทีของการตรวจนะฮะใจเย็นๆรอแป๊บหนึ่ง
ครับ ครับส่วนเรื่องข้าวไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวไปติดตามรายการตอนเช้าวันธรรมดาแล้วกัน
ครับ ฮะ
ว่าไอ้นี่แปดแสนล้านอะไรพวกนี้เนี่ย
ยางพารา เออ
หม่อมอุ๋ยแจกแจงว่ามันนี่แปดแสนล้านมาจากไหนยังไงแล้วจะออกพันธบัตรยังไงจำเป็นยังไงเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังรวมถึงมาเก็บตกเอาในช่วงสุดสัปดาห์ด้วย
ครับ อ่า ครับ ครับ
นะครับ
ยางล่ะ
อ่ะไปเติมเรื่องยางนะครับ
ครับ
เรื่องยางเนี่ยก็มีความคืบหน้าถ้าเราจำกันได้มาตรการช่วยพี่น้องชาวสวนยางเนี่ย สี่ถึงห้า มาตรการที่ออกมา
ครับ
อ่าเดี๋ยวเอาขึ้นให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะครับทวนกันนิดนึง
ซึ่งบางบางมาตรการก็จะคล้ายคลึงกับที่ช่วยชาวนานะครับ
ใช่ครับอ่ามาตรการเรื่องยางนะครับนี่อันนี้เป็นภาพรวมนะครับ
มาแล้วมา ครับอันบนสุดบนซ้ายนั่นก็คือมาตรการเดียวกับชาวนาก็คือช่วยเหลือช่วยเหลือไร่ละ
แจก
หนึ่งพัน บาทไม่เกินหนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับ
บาทต่อรายนะครับอันนั้นเป็นมาตรการช่วยเหลือเฉพาะหน้าฮะ
อืม ครับ
ถัดมาจึงเป็นระยะยาวขึ้น
อ่าก็จะเป็นเรื่องการตั้งกองทุนเข้ามาบริหารซื้อยางดูดยางออกจากระบบแล้วก็ขายไปออกไปต่างประเทศนะครับ
ครับ ก็เป็นหลักการเดียวกับข้าวคือไม่ให้มันล้นตลาดและราคาตก
ครับ อ่ารวมถึงการช่วยเหลือให้สินเชื่อชาวสวนยางไปปรับปรุงสวนอะไรต่อไม่เลยอันนี้ทวนให้เห็นภาพรวมเฉยๆแต่จะมารายงานความคืบหน้าวันนี้ก็คือมาตรการในการตั้งกองทุนกองทุนที่จะขึ้นมาซื้อยางเนี่ยสองหมื่นล้านเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ล่าสุดคุณปีติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยารัฐมนตรีเกษตรเปิดเผยนะครับหลังการประชุมคณะกรรมการบริหารกิจการขององค์การสวนยางหรืออสยเนี่ยนะครับมาตรการในการบริหารยางเก่าและซื้อยางใหม่เนี่ยเขาวางเอาไว้อย่างนี้ครับหนึ่ง จะระบายยางเก่าเนี่ยให้ได้ สองหมื่น ตันต่อเดือน
อืม
แล้วก็ยางใหม่ก็จะระบายให้ได้ สองหมื่น ตันต่อเดือนเหมือนกันรวมเป็นสี่หมื่น
ครับ
ตันคือยางเก่าที่มีอยู่ สองแสนหนึ่งหมื่น ตันเนี่ยก็จะหาทางระบายออกมาแต่ระบายไม่ให้กระทบกับราคาในประเทศขายออกนอกประเทศและบางส่วนก็เอามาใช้ในประเทศเอามาใช้ทำสนามฟุตซอลเอามาใช้ทำอิฐบล็อกปูถนนปูพื้นอะไรก็ว่ากันไป
ครับ แล้วก็ระบายไม่ให้กระทบกับผลผลิตที่ออกใหม่ด้วยนะ
ใช่ครับเพราะว่าระบายออกนอกประเทศนะครับแล้วก็อันที่สองก็คือระบายเนี่ยนะครับราคาต้องอย่างน้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
ครับ อันนี้ตั้งเป้าหมายไว้
อ่าไม่ให้มันต่ำกว่าราคาเป้าหมายที่จะดันราคาในตลาดขึ้นมาในวันนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
นอกจากนี้สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเขายืนยันนะครับว่าการซื้อยางเข้ามาใหม่เนี่ยมันไม่ได้ซื้อเข้ามาเก็บเหมือนรัฐบาลยิ่งลักษณ์แต่ซื้อเข้ามาโดยมีออเดอร์ในการขายออกเอาไว้แล้ว
อืม
อ่าคือดูดซับยางภายในประเทศแล้วก็มีสัญญาซื้อขายเพื่อที่ขายออกไป
ครับ ไปหาตลาดรอไว้แล้วแล้วก็มาซื้อดูดซับไปแล้วระบายออกนอกประเทศซะ
อ่า คือเขาเล่นกับราคาพูดง่ายๆคือปั่นราคาเอานี่ภาษาหยาบๆนะฮะปั่นราคาเพื่อดึงราคาให้มันขึ้นไป
อืม ครับ <laughs> ใช่ใช่ ขึ้น ครับ
ถึงหกสิบบาทเป็นอย่างน้อยนะครับต่อกิโลกรัมมันทำได้เพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าสต็อกยางของโลกตอนนี้มันต่ำเพราะฉะนั้นโลกเขาต้องการซื้อเราเลยเล่นกับ
ครับ ครับ
demand ที่มันมีอยู่ในโลกได้
ครับ
มันใช้มาตรการนี้ได้นะครับ
เฉพาะหน้านะฮะ
อ่ะอันนี้เฉพาะเรื่อง กองทุนที่จะมาซื้อยางจะได้เห็นว่าเออเขาไม่ได้ซื้อมาเก็บเหมือนรัฐบาลยิ่งลักษณ์ซื้อมาแล้วขายออกนะซื้อมาแล้วขายออกนะปั่นราคาขึ้นไปปั่นราคาขึ้นไปแล้วถ้าราคาในตลาดสูงขึ้นใครได้ประโยชน์ก็พี่น้องชาวสวนยางได้ประโยชน์
ครับ ใช่
ทั้งเจ้าของสวนและคนกรีดด้วย
โดยที่ไม่ทำให้กลไกตลาดมันเสียหาย
อ่าแล้วก็อันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เป็นประโยชน์จริงๆอ่ะแล้วก็ได้กันทุกคน
ครับ ครับ
ส่วนมาตรการแจกเงินไร่ละพันเดี๋ยวมาดูกันสัปดาห์นี้แหละนะครับคงมีความชัดเจนว่าพี่น้อง
อืม ครับ
จะต้องไปรับเงินอะไรยังไง
ทำยังไงครับอืม
อ่าเดี๋ยวก็จะมีความชัดเจนนะครับ
เรื่องพลังงาน
เรื่องพลังงานได้สั้นๆนิดนึงนะครับเมื่อวานนี้มีการเสวนาพลังงานนะครับเป็นเวทีปฏิรูปพลังงาน
ครับ วัดอ้อน้อย
โดย เป็นเวทีของหลวงปู่พุทธอิสระท่านเป็นเอ่อเป็นเรียกว่าเป็นผู้อำนวยผู้อำนวยการ
ครับ คนกลาง อ่า
ในการเสวนานะครับ
ครับ
การเสวนาเมื่อวานนี้ชี้ทิศทางพลังงานของประเทศมีหลายประเด็นน่าสนใจครับเช่นมีการตั้งประเด็นว่าเอ๊ะทำยังไงนะที่จะทำให้ภาครัฐเนี่ยได้รับผลตอบแทนสูงขึ้นเช่นได้รับผลตอบแทนสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้นแบบนี้มันทำได้ไหมจะไปแก้ไขยังไงทางรองอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานก็บอกว่าการกำหนดอัตราส่วนแบ่งกำไรจากการให้สัมปทานเนี่ยสามารถแก้ได้ขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาลแต่ก็ต้องพิจารณาว่ากำหนดส่วนแบ่งกำไรเยอะๆแล้วเนี่ยแรงจูงใจที่เอกชนจะมาลงทุนเนี่ยมันก็ต่ำลง
ครับ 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 มันจะลดลงไหมคือเดิมเนี่ยมันเถียงกันว่าไอ้ระบบสัมปทานเนี่ยรัฐได้ค่าตอบแทนตามสมควรหรือไม่หรือน้อยเกินไปควรจะเปลี่ยนเป็นระบบการแบ่งปันผลผลิตหรือไม่
อ่า ครับ อืม ครับ
ไอ้ประเด็นที่คุณสันติสุขพูดก็คือว่าเอาเฉพาะสัมปทานก่อนว่าจะทำยังไงจึงจะเพิ่ม
อืม
ค่าตอบแทนให้แก่รัฐมาสู่ระดับที่น่าพึงพอใจ
หลวงปู่พุทธอิสระนี่บอกว่าอยากที่จะให้เพิ่มผลตอบแทนจากกำไรให้รัฐมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ต้องให้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทำได้ไหมอ่าส่วนคุณรสนาโตสิตกูลเนี่ย สมาชิกสภาปฏิรูปให้สัมภาษณ์ผ่านสถานีโทรทัศน์นะครับไม่ได้ไปในงาน
ไม่ได้ไปงาน
ท่านบอกว่าควรจะเปลี่ยนจากระบบสัมปทานมาเป็นระบบแบ่งปันผลผลิตเพราะว่าชาติเนี่ยจะได้ประโยชน์มากกว่าโดยยกตัวอย่างของมาเลเซียบอกว่ามันทำให้รัฐมีรายได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากทรัพยากรต้นน้ำอันนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
จากส่วนอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับอ่ะก็มีการพูดคุยกันประเด็นนี้อยู่พูดง่ายๆนะครับ
ครับ สิ่งหนึ่งที่อยากเตือนก็คือว่าการเคลื่อนไหวเรื่องพลังงานนี้อยากให้เคลื่อนไหวด้วยเป้าหมายว่าผลลัพธ์นั้นจะเกิดความเป็นธรรมต่อการจัดเก็บรายได้เข้ารัฐจากทรัพยากรธรรมชาติส่วนด้านที่ท้วงติงก็คือประชาชนเขาต้องการได้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของชาติอย่างเป็นธรรมคือสมมติฐานของเขาเนี่ยมองว่าน้ำมันก็ดีแก๊สก็ดีปิโตรเลียมทั้งหลายเนี่ยมันเป็นทรัพยากรของชาติซึ่งหมายถึงประชาชนทุกคนมีส่วนเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นจะสร้างระบบไหนขึ้นมาที่จะทำให้รัฐมีรายได้จากตัวทรัพยากรนี้ตามสมควรขณะเดียวกันทรัพยากรนี้ก็ถูกหยิบขึ้นมาจัดสรรเพื่อให้ประชาชนได้ใช้อย่างเป็นธรรมทุกวันนี้เนี่ยเราใช้ราคาพลังงานสูงเกินไปในมุมมองของฝ่ายนี้นะครับเขาก็เลยคิดว่าถ้าเอาระบบแบ่งปันผลผลิตมาใช้แทนระบบสัมปทานนั้นไอ้ผลผลิตที่เราแบ่งปันมาจากเอกชนเนี่ยเราสามารถขายบางส่วนเพื่อเป็นรายได้เข้ารัฐและเอาบางส่วนมาจัดสรรเพื่อเป็นพลังงานราคาเป็นธรรม
ครับ อืม
ต่อประชาชนครับ
อืม ครับอ้าวทิ้งท้ายด้วยเรื่องนวัตกรรมนิดนึง
อืม
พี่ปูเบื่อรถติดไหมฮะ
เบื่อมาก
อ่าเดี๋ยวเก็บเงินนะฮะเดี๋ยวมาซื้อนี่พาหนะรูปแบบใหม่
อืม อะไรอ่ะ
อ่า flying car รถบินได้
รถบิน
อ่าเดี๋ยวลองดูนะฮะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูไปด้วยเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับเป็นรถต้นแบบที่ออกมานี่นี่พี่ปูดูสิอ่าเปิดเสียงด้วยนะครับ
<laughs> อืม
เป็นรถที่
Flying car company.
ออกแบบมาเนี่ยวิ่งไปบนท้องถนนได้นี่บินได้พี่ปู
ครับ เออ
อ่า
So say you find yourself sitting in traffic on
ดูสิดูสิ
แต่มาบินในกรุงเทพก็ติดสายไฟนะฮะ
Beltway. Can you just fly away if you have the time?
นี่เห็นไหมอันนี้
No, not exactly.
<laughs> ตายเร็วขึ้นนะ ครับ
พอเป็นรถใช่ไหมนี่
You want a
เออ
จอดติดใช่ไหม
plane that you can drive to the nearest general aviation airport.
เอ อนี่ออกมาซะเลย
เนี่ย
Uh, there are general aviation airports
นี่กลายเป็นเครื่อง บิน
กว่าแต่ติดอยู่บนถนนกรุงเทพนี่กว่าจะกางปีกได้นี่อีกหลายชั่วโมงนะฮะ
all over the place, just
Will this replace the minivan will we be
ครับ แต่อันนี้เป็นขั้น ต้นแบบนะครับ อันนี้เป็น
ครับ
using grocery store parking lots?
รถต้นแบบ เฉยๆแต่ก็เอามาลองใช้บน
No, no, the transition is a general aviation
ท้องถนนลองขับ ดูขับได้
ครับ
aircraft, first and foremost.
ลองบินดูบินได้
It's an airplane with an added
เออเนี่ยแต่อีกนานแหละ
เออ
capability of being able to fold up your wings,
กว่าจะทำขายกันนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นของเล่นใหม่ของ
drive down the road at one-way speeds, and park in a single car garage.
เศรษฐีนะเนี่ย
อื ม
เออ
So the way to think about it is it, it's a more
แต่
<laughs>
appealing airplane.
จริงๆเนี่ยมันต้องให้ขึ้นลง ทางดิ่งได้ใช่ไหม
So there's no room for a carpool in the back or
ใช่ใช่ต้องขึ้นลงในแนวดิ่งครับ
มันถึงจะตอบ
Not today, not today.
โจทย์
Maybe
นี่แหละฮะ
ถ้ายังจะต้องพุ่งไปข้างหน้าเหมือนมีรันเวย์อยู่เนี่ยยากมากเลยสำหรับกรุงเทพมหานครนะ
เออ จะไปหารันเวย์ที่ไหนอ่ะ
เออนะ
เนี่ยเนี่ยอ่ะ
มี เอส เอ็ม เอส เมื่อกี้นี้บอกว่าคุณสันติสุขคุณจิตรกรไม่พูดเรื่องตากใบหน่อยเหรอนะครับนะ
ฮะ
ก็พูดหน่อยก็ได้ครับคือตากใบเนี่ยผลการสอบสวนมันมีอยู่หมดแล้วเพียงแต่ตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีการเอาผิดเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืม ครับ
นี่คือความอยุติธรรมเราเห็นใจ
อืม
ถามว่าคสช.อยากจะรื้อฟื้นไหมอยู่ที่คสช.
อืมครับแต่เข้าใจว่าเรื่องการไต่สวนสาเหตุการตายเนี่ยก็ไปถึงศาล
ครับ มันชัดเจนหมดแล้วถึงศาลนะครับนะแล้วก็ยังมีเรื่องสามารถจะเอาผิดกับผ่านองค์กรระหว่างประเทศได้ไหมว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการก่ออาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติ
อืม ครับอ่ะ อืม
เรื่องนี้อาจารย์คณิต ณ นครก็เคยพูดไว้นิดหน่อยนะฮะถ้าใครจะตามเรื่องก็ลองตามดูนะครับแต่ว่าความสูญเสียครั้งนั้นเนี่ยเป็นที่สะเทือนใจคนไทยทุกภูมิภาคไม่ใช่เฉพาะพี่น้องในพื้นที่ภาคใต้หรือพี่น้องชาวไทยมุสลิมเท่านั้นนะครับ
ครับ อืมครับ อืม ครับอันนั้นก็เป็นเรื่องความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในยุครัฐบาลทักษิณ
ซึ่งประชาชนเนี่ยยังคอยความยุติธรรมอยู่นะครับ
ครับทั้งหมดนี้ก็คือข่าวฟ้าวันใหม่สุดสัปดาห์ครับ
ครับ
กลับมาพบกันใหม่ข่าวฟ้าวันใหม่สุดสัปดาห์ฉบับช็อกโกแลตซันเดย์
เราจะไปกินปลาหมึกกันแล้วฮะ
ครับได้ทุกวันอาทิตย์วันนี้ผมกับพี่ปูลาไปก่อน
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ